วันนี้วันดีเดย์ของพจมานครับทุกคน ครบกำหนดตัดไหมแล้ว เท่าที่ป้าดูเองเนี่ยแผลดีมาก ก็เลยพาพจมานมาฉลองมาเฉิดฉายการมาทำงานกับป้าที่ปากช่องครับนี่มาวิ่งโชว์พี่ม้าแข่งกันไปเลย
ด้วย นี่
พจมานเนี่ยเขาดีใจมากเลยนะครับที่ได้ออกมาวันนี้เนี่ยก็มีการตรวจพี่ม้าเหมือนเคยครับ
งาน
แล้วก็จะมีการทำเกือกรักษาด้วยครับสำหรับเคสนี้ที่เห็นวิ่งวับอันนี้คือเกือกอลูมิเนียมนะครับทำเกือกรักษาเสร็จแล้วก็จะมีเจาะเลือดน้องม้าตามปกติเนี่ยเวลาหมอเตรียมอุปกรณ์คนเลี้ยงเขาก็จะไปจับม้าให้หมอเตรียมเสร็จเนี่ยก็จะจับได้พอดี
นี้ พี่ ครับ
แต่ไม่รู้ทำไมวันนี้น้องม้าเขาไม่ยอมให้จับพี่คนเลี้ยงถึงกับบ่นเลยนะครับ
ครับ
ปกติเนี่ยเขาก็ยอมให้ผมจับง่ายๆนะหมอไม่รู้เหมือนกันทำไมวันนี้ไม่ยอมให้พี่ไม่รู้หรอกครับ
ไม่ จับ
แต่ผมว่าผมรู้ครับ สาเหตุเนี่ยยืนยิ้มแห้งอยู่หน้าคอกครับ <laughs> จับม้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ต้องตรวจเช็คไมโครชิปเพื่อที่จะระบุตัวน้องม้า เพราะว่าน้องม้าเนี่ยเราไปถามชื่อนามสกุลเขาก็ไม่ตอบเราครับ นอกจากเลขไมโครชิปแล้วเนี่ยเราก็ต้องระบุสีเพศพันธุ์อายุ หรือถ้ามีเล่มพาสปอร์ตเนี่ยสามารถระบุเลขของเล่มพาสปอร์ตได้ด้วย เสร็จงานแล้ว พวกเราเนี่ยก็พาพจมานไปฉลองที่ร้านไซสุกครับ พาพจมานไปกินไอติม พจมานเนี่ยมารอป้าทำงานหลายชั่วโมงเลยครับวันนี้เป็นเด็กดีมากๆ แล้วเย็นนี้เนี่ยก็ต้องไปตัดไหม พวกเราเนี่ยก็เลยคิดว่าไอติมน่าจะช่วยเยียวยาจิตใจพจมานได้ดี ตอนมาจอดรถเนี่ยก็ยังไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ แต่พอเข้าร้านแล้วเริ่มได้กลิ่นไอติมเหมือนจะจำได้ขึ้นมาทันทีเลย
เมื่อไหร่ไอติมของพจน์จะมา
ป้าสั่งให้แล้วลูกรอแป๊บเดียว
อยากกินเร็วๆอ่ะ
อามาและลูกไอติมรสนมแพะของหนู
ดู วางเลยป้าวางเลย
เวลาพจมานตื่นเต้นมากๆเนี่ยพวกเรามักจะให้เขารอนิดนึงพอเขานั่งนิ่งก็จัดไป
ครับ
งอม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 
ส่วนอันนี้ของป้ากับแม่คนละอันครับพจมานเนี่ยตั้งแต่ได้ไอติมไปไม่สนใจใครอีกเลย กินไอติมเสร็จเนี่ยเราก็กลับบ้านกันก่อนครับป้ากับแม่เนี่ยก็ใส่เสื้อเตรียมไปเชียร์พจมานตัดไหม และที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องมีขนมเอาไปปลอบใจวันไหนไปให้พจมานดีนะปลาซาดีนหรือสันในเป็ดอ่ะเอาสันในเป็ดก็แล้วกัน
เอา
ป้าเนี่ยใส่เสื้อทีมพจมานส่วนคุณแม่ใส่เสื้อทีมพอใจ แต่พอใจไม่ได้ไปนะลูกอยู่บ้าน พอใจเขาคงงงอะครับ ใส่เสื้อทีมไปเชียร์ทำไม พี่พจจะไปสู้กับใครหรอ นี่ไงพจมานไปออกรบที่โรงพยาบาลสัตว์แก้วการมา ตัดไหมไปก็เปิดระบบสั่นไป ป้าเห็นเลยนะว่าไหมเนี่ยสั่นดิ๊ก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 แต่พี่หมอยุ้ยก็ตัดแป๊บเดียวเสร็จครับ ขอบคุณพี่หมอยุ้ยและทีมงานโรงพยาบาลสัตว์แก้วการที่ดูแลพจมานเป็นอย่างดีนะครับ ตัดไหมแล้วพจมานออกไปเฉิดฉายได้แล้ว
รีบกลับบ้านเร็วป้าเดี๋ยวพี่หมอเรียกชื่อพจน์อีก